นี่มันทางตันงั้นเหรอ หรือว่าความทรงจำของฉันมันชัดเจนเกินไปเจ้าเด็กนั่นฆ่าฉันและย้ำอีกครั้งงั้นเหรอ
แซน
เสียงนี่มันปะไพรัตนี่
แซน นั่นนายเหรอ
ปะไพรัตเหรอ เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไม
แซนทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ แล้วทำไมนายถึงยังมีชีวิตอยู่
พลังความสามารถในการควบคุมแรงโน้มถ่วงแบบนั้น เขาทำได้ยังไง
บอกฉันมาเจ้าหนูมันเกิดอะไรขึ้น อธิบายมา
หยุดนะปะไพรัตนายไม่ใช่น้องชายของฉันปะไพรัต
อะไรนะ แซนนายเป็นใคร
นายน่ะแตกต่างแต่ว่านายคล้ายน้องชายของฉัน แล้วนายเป็นใคร
ใช่ นายจริงๆใช่ไหม แล้วฉันพูดกับใคร
แล้วเจ้าหนูนั่น
ข้างหลังนาย
เจ้า
เจ้า
เจ้ามนุษย์นั่น
โดน
ต้องขอโทษด้วยที่ผมพากย์เสียงผู้หญิงไม่เป็น